ผมไบรท์นะครับผมจาก AF เก้า นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โหเป็นยังไงฮะเพลงแรกยังไงไฟมันยังไม่ติดใช่ เครื่องมันยังไม่ติดปะ ฮะ ยังไม่ติดเนาะ หมดแล้ววันนี้มาร้องเพลงเดียวแหละเดี๋ยวกลับแล้ว <laughs> โอเคครับผมวันนี้นะต้องขอขอบคุณทางงาน Pet Expo มากๆเลยนะครับผมที่จิ้มไบค์นะฮะมาเป็นปีที่สามแล้วนะครับผมโอ้ผู้จัดใจดีเนาะ ขอเสียงให้ผู้จัดงานนี้หน่อยได้ไหม อ่า รับรองส่งเสียงดังๆแบบนี้ปีที่สี่มีไบค์อีกแน่นอน <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์ไหนมาวัดนะครับผม อาจจะเป็นเพราะเราหน้าเหมือนหมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจ อ๋อน่ารักเหมือนหมานะ เอองั้นทุกคนก็น่ารักเหมือน <laughs> เหมือนแมวนะ <laughs> โอเค ครับผมต้องขอบคุณผู้จัดงานนี้ด้วยนะครับผมบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer นะฮะวันนี้นะครับผมโอ้โหจุใจนะครับผมจัดงานนี้ดีมากๆเลยผมไปเดินดูวันนี้นะฮะโอ้มีหลายบูธได้ข่าวว่าบูธนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมแหมโอ้โหปรบมือให้หน่อยได้ไหมปรบมือให้งานนี้หน่อย อ่า เป็นยังไงมัน มันยังยังติดอยู่ในใจมั้ยมันยังไม่สุดปะ นะ เอาครับผมสำหรับเพลงต่อไปนะไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมเป็นเพลงที่ไบร์ทเนี่ยอยากจะบอกเหลือเกินแต่มัน มันมันมันไม่ไหวแล้วอะ มันต้องสื่อผ่านเพลงนี้แหละฮะ ฮะ ของน้าบอยพิษณุนะครับผม อยากบอกเธอเหลือเกินนะ มา วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันนั้นคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน ว่าฉันเลยถามหัวใจฉันดู ว่าก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมัน เรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกินว่ารักทุกคน วันนี้คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันถามว่าใจรักใครรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่า มันไม่ เวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน อยากบอกว่ารักทุกคนจริงๆรักหมาทุกตัวด้วย เพราะฉันถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจ เรียก มันไม่ เวลาขาดเธอ ก็ใจ รักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักที่อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ฉันที่อยากบอกเหลือเกิน พยักคอต่ำ เอาเลยมาเออเออเออ ฉันที่อยากบอกเหลือเกิน ฉันที่อยากบอกเหลือเกิน